สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ยายพันธุ์ก็สิมาเกี่ยวข้าวคือเก่าล่ะค่ะบ่ทันได้แล้วอยู่ ก่อนสิไปเบิ่งยายพันธุ์เกี่ยวข้าวก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายพันธุ์แหน่เด้อค่ะ ช่องน้อยๆปนเพิ่น
แดดฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยห่มใหญ่กะกังบ่ได้มื้อนี้ลมแห้ง ตกบ่ายแม่คือบ่ลมบุ มาห่มใส่หลังกะฮ้อนกะลม มื้อนี้มัดบ่ได้ อันลมค่อยๆกะ มัดได้อยู่ ห่มใส่หลังก็ได้อยู่ตอน เมื่อกี้นี่โอ้ยลมแห้งหลายมัดบ่ได้ ถ้าเอาโฮมออกหลังกับผัดเข้าลบกันล่ะ หารถกับบ่ได้หาหกมือแล้วตะเอิญรถกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็เลยได้ตัวตกลงเกี่ยวขารถ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ เกี่ยวขารถเกี่ยวไปเกี่ยวมาใกล้สิแล้วละ ปวดแต่สิหายาก หารถมาเกี่ยวเขา แต่ถ้าบ่ล่มพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ล่มมาโทมใส่ ดีอยู่ เอาร่มเต็มกันเต็มกัน เอาร่มทับกัน เกี่ยวยากหน่อยนึง จะตามเกี่ยวยาวๆตอนได้ปวดแอวกะ เจียวสีเอา กะเจียวได้อยุ่งยังบ่ไหวจ้ะ ถ้าปวดแอวแห้งก็ยืนเจียว เจียวแบบนี้เหรอพี่น้องถ้าปวดแอวแห้ง จังสี่ก็พอได้อยู่จ้ะ มันแห้งบ่ได้ไหวคือเฮาก้มเอาเลย ถ้าเฮาก้มเอาเลยก็ได้ไวกว่ากันอยู่ เจียวเขาลูก ถ้าเฮาก้มเอามันก็สิ คล่องโตกว่ากันหน่อยนึง จังสี่ล่ะค่ะ ก็สิเต็มกำไว้ ถ้าปวดแอว ก้มเอาเต็มกำไว้ให้ปวดแอว สรุปแล้วท่อเก่า สรุปแล้วก้มบ่ก้มก็ท่อเก่าเพราะว่าถ้าปวดแอวก็ยืนนำ
พ่อไป
ถ้าปวดแอวก็เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้อง บ่ก้ม ถ้าพักแอวไปแน่น้อยนึง ก็ก้ม ก็สลับกันไป จังซี่ล่ะ
เขาสั้นก็มีแหน่หน่อยเท่านี้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ลูก มาเจียวซอย เจ้ากับเจ้าว่าเป็นดอกสาวโรงงาน เรียนจบแล้วก็พากันไปเข้าโรงงานโรงงอก ก็เลยมาพากันหัดเจียวข้าว ก็พยายามเจียวอยู่ล่ะว่าเจียวบ่เก่งก็เจียวอยู่ ได้ตื้มกันไปแน่อยู่ มีข้าวสั้นตังว่าน้อยหนึ่ง แล้วก็นั่นล่มมืด แล้วก็ล่มปีนี้แหละพี่น้องสุปีก็บ่ล่มดอก ปีนี้อันฝนหลากหลาแล้วก็ล่มแห้งโพด เลยล่มคัก พากันพยายามอยู่ เกี่ยวบ่เก่งปานใดก็เกี่ยวอยู่ดอกไคอยู่ ซอยแฮงพ่อกับแม่ได้หน่อยหนึ่งอยู่ ไคก็บ่มา สาวโรงงานสองคน อัน พู้นก็แม่นตาไปหาเล็ม มันล้มนำแก่ เล็มอยู่ผู้เดียว พันแอวไว้ ปวดแอวหลาย คันมันบ่ล้มทับมานก็สิหมานเข้าอยู่พี่น้องนะ มีแต่ฮวง หม่องใดบ่ล้มทับมาน ฮวงหลายอยู่ ฮวงกะบ่ใหญ่ดอก หว่านถี่มันหั้งฮวงหลาย เป็นตาหมานเข้าอยู่ หม่องใดล้มทับมานนี่ติ ตายเบิด งัวคอขึ้นได้หน่อยๆ หนึ่ง งัวคอตั้งขึ้น ก้องๆ แกงๆ ก็บ่หลาย สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ